สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัช Channel นะลุงธัช Channel ครับวันนี้ ลุงธัชมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่16เมษายนนะครับ16เมษายนเราเจอกันพี่น้องครับ และวันนี้นะครับผมจะมาขอแบ่งปันนะครับ แบ่งปัน เลขวิ่งบน2สูตรนะครับ2สูตรถ้าได้ ตัดกันแล้วถ้าชนกันได้วิ่งครับ ถ้าไม่ชนกันจะได้2ตัวบน18หางครับ มาครับมาฟังคำเตือนแล้วรับชมพร้อมกันเลยพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีเนาะ วิธีทำนะครับตามนี้นะครับ10ล่างของวันที่1บวกหน่วยบนวันที่16บวก0บวก1แล้วก็หน่วยบนวันที่1บวก หน่วยบนแล้วก็แสนในวันที่16บวก0บวก1มายังไงครับบวกยังไงทำเป็นแบบนี้ มาลุงธัชทำให้ดูครับ ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยนะพี่น้องนะ ดูนะครับ10ล่างก็คือตัวนี้นะครับ แล้วมาบวกหน่วยบน งวดต่อมาแบบนี้นะครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ4บวก3ได้7ครับ7บวก0ได้7ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9สูตรนี้ครับหน่วยบนครับ หน่วยบนวันที่1แล้วก็หน่วยบนวันที่16แล้วก็แสนวันที่16 1บวก3เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก0ได้6ได้6ได้7ได้8ถ้าแบบนี้เราก็จะได้วิ่ง7กับ8นะครับที่ตัดกันได้นะ7กับ8จะต้องมา1ตัวครับถ้า มันชนแบบนี้นะครับ มาดูกันครับ เราคำนวณจากวันที่16ก็จะมาใช้30ธันวานะ30ธันวาออกอะไรพี่น้องครับ830628ก็จะถูก8ตัวนี้นะครับสูตรนี้ถูก6ตัดได้7กับ8มา8ครับสูตรนี้ถูก8กับ6นะ ออก6 2 8มาครับลุงธัชจะคำนวณงวดวันที่30ธันวาไปใช้17มกราเลยครับ8บวก7เป็น15ครับเราก็จะได้5 6 7 3บวก8เป็น11บวก8เป็น19เราก็จะได้901 งวดนี้เลขชนไม่มีนะครับถ้าชนไม่มีแบบนี้เราได้2ตัวบนตรงๆนะพี่น้องนะ ก็จะมี59 95 50 05 51 15แล้วก็วิ่งใส่กันหมดนะครับ3 3เป็น9ไปกลับก็จะได้18หางออกอะไรครับ803 628เราทำจากงวด628มาออก384 395 395นะครับ เราทำจากงวดนี้นะครับ395สูตรนี้ถูก5สูตรนี้ถูก9พี่น้องครับนี่นะ สูตรนี้ชน7กับ8ได้8สูตรนี้ไม่ชนจะออก395ได้คู่ชุดนะครับ18หาง33เป็น9ไปกับ18หาง มาครับไปต่อพี่น้องครับ มาทำงวดวันที่30ธันวาไปใช้17มกราเลยนะ7บวก8 7บวก8เป็น15ครับ อันนี้ก็มาเป็น5บวก1นะครับทีนี้พี่น้องครับ5บวก1เป็น6ครับ เราก็จะได้6 7 8 6 7 8และสูตรนี้แหละครับ8บวก5ได้13บวก3เป็น16ก็จะได้6 7 8อันนี้ทำอะไรไม่ได้ครับชนกันตัวเดียวครับ ส่วนรางวัลออกอะไรครับพี่น้องครับออก912307ถูก7นะครับ ได้เลขตัวเดียวกันทั้งสองสูตรครับ6 7 8ครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้เลยพี่น้องครับ เราก็ต้องใช้3ตัวมา1ตัวครับถูกครับ ไปต่อครับ7บวก1ได้8ครับเราก็จะได้8 9 0สูตรนี้7บวก5ได้12บวก9ได้21ครับ เราก็จะได้1 2 3สูตรนี้ไม่ชนพี่น้องครับถ้าไม่ชนเราได้2ตัวบนเลยครับ ได้2ตัวบน18หางเท่านั้นครับ ถือว่าไม่มากนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องมีสูตรดับเอาดับมาตัดนะครับหรือเอาเด่นมาตัดอีกตัวหนึ่งนะ จากกรณีที่จับชุดแล้วเดี๋ยวลุงธัชจับชุดแล้วเดี๋ยวเอาเด่นมาตัดนะ มาครับรางวัลออกอะไรพี่น้องครับ รางวัลวันที่16กุมภาพันธ์4 2 4 6 0 3 6 0 3นี่นะครับถูก3ถูก0ปากกาผมไปแล้วพี่น้องครับ ถูก3ถูก0สูตรนี้ถูก3นะ สูตรนี้ถูก0นะ18หางเองนะพี่น้องครับ18หางนะ ใช้ไม่ได้ครับทิ้งเลย มาครับมาทำงวดวันที่16กุมภาพันธ์มาใช้1มีนาเลยพี่น้องครับไปเลยครับ3บวก9เป็น12ครับ เราก็จะได้2ได้3ได้4นะครับ2 3 4 7บวก3ได้0 0บวก4ได้4เราก็จะได้4 5 6ถ้างวดนี้จะชน4ชน4ตัวเดียว ปกติจะชน2ตัว ชนตัวเดียวจะมาไหมพี่น้องมาดูครับ1มีนา8 3 5 5 3 8 5 3 8 4ไม่มานะครับผิดนะหลุดนะ สูตรนี้ถูก5สูตรนี้ถูก3ไปหลักร้อยสูตรหนึ่งพี่น้องครับมันเลยไม่เข้ามันเลยจับคู่ชุดไม่ถูกนะ ตัววิ่งตัวเดียวก็ผิดครับแต่สูตรไม่ผิดนะครับสูตร3ถูก5ถือว่าถูกนะครับ มาไปต่อเลยครับ3บวก8เป็น11ครับได้1เราจะได้1ได้2ได้3 3บวก8เป็น11ครับ11บวก8เป็น19ครับ เราก็จะได้9 0 1อันนี้จะชน1พี่น้องครับ ผิดนะครับ เพราะมันออกอะไรครับ8 9 0 4 2 2 4 2 2สูตรนี้ ผิด สูตรนี้ถูก2นะครับ ผิดและถูกต่อลุงธัชเลยเอามาใช้นะครับพี่น้องครับเพราะสูตรมันเดินดีนะครับ ถ้าผิดแล้วโอเค นานครับกว่าจะผิดอีกทีนี้มาดูต่อเลยครับ7บวก2ได้9ครับ ได้9ได้0ได้1 8บวก2ได้0ครับ0บวก8ได้ครับได้8ครับก็จะได้8ได้9ได้0นี่นะครับ งวดเมื่อกี้ผิดนะครับสูตรนี้ผิดนะงวดเมื่อกี้ครับวันนี้มาชน0กับ9ครับ0กับ9ออกอะไรพี่น้องครับ รางวัลที่1 4 7 2 2 7 0 2 7 0ชน0กับ9ถูก0นะ ถูก0ครับ มาทีนี้เรามาทำงวดปัจจุบันกันพี่น้องครับทำ1เมษาไปใช้16เมษาเลยครับ1บวก0ได้1เราจะได้1ได้2ได้3 4 2บวก0ได้2 2บวก4ได้6เราจะได้6ได้7ได้8คู่ชุดนะครับทีนี้ลุงธัชจับคู่ชุดให้เลยครับ คู่ชุดจะมี16ปากกาผมซีดหมดแล้วพี่น้องครับขอเป็นสีแดงนะ16 61 17 71 18 81 26 62 27 72 28 82 36 63 37 73 38 83ในนี้นะครับ มาลุงธัชตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะตัดได้นะ ชอบที่สุดนะครับ วันนี้ลุงธัชให้วิ่งสายยาวนะครับ ที่มี7เด่นนะครับรองคือ6นะครับ นี้เด่น ชุดรองครับ นี่นะครับชุดเด่นที่สุด2 4 6วางไว้6ชุดครับ นี่นะครับชุดที่ลุงธัชชอบ1771 2772 3773พี่น้องครับ มาครับ สำหรับ คลิปนี้คงจะพอแค่นี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับวันพรุ่งนี้ลุงธัชจะสรุปแล้วครับ วันนี้ขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ